เหรียญรุ่นเจ้าสัวสมปรารถนา วัดโฆสมังคลาราม อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม สวัสดีครับ จะพามาชมเหรียญเจ้าสัวสมปรารถนา วัดโฆสมังคลารามนะครับอำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับ สร้างเพื่อนะครับในวาระครบรอบ สิบ ปีนะครับ พระมหาธาตุเจดีย์โฆสปัญโญศรีพนมนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของวัดโฆสะนะครับ พิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่นะครับ สาม ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งมีองค์นะครับหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ เป็นผู้จุดเทียนชัยนะครับ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ แล้วก็มีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับสำหรับเหรียญเจ้าสัวสมปรารถนานะครับ รุ่นแรกนี้นะครับ มีการจัดสร้างด้วยกันทั้งหมดนะครับ หกเนื้อครับ มีเนื้อเงิน เนื้อทองแดงผิวรุ้ง เนื้อทองแดง เนื้อทองเหลืองชุบทอง เนื้อทองแดงรมดำ และเนื้อเนื้อผงว่านนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นี่คือเป็นใบจองและราคาจองจากวัดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ราคาจองก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ เพราะว่าพระออกแล้วเป็นราคาบวกนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมแต่ละเนื้อนะครับ แต่ละเหรียญนะครับ จะเริ่มจากนะครับเหรียญเนื้อเงินก่อนนะครับ ซึ่งมีการสร้างทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยเหรียญนะครับหนึ่งร้อยเหรียญ ราคาจองจากวัดอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ นี่นะครับสำหรับแพ็กเกจเป็นกล่องแบบนี้นะครับ สวยงามมากครับ เป็นเนื้อเงินแท้บริสุทธิ์นะครับ เนื้อเงินแท้บริสุทธิ์ นี่นะครับ ภายในนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ เนื้อเงินแท้บริสุทธิ์นะครับนี่ครับ ราคาจองจากวัดก็ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ลักษณะเหรียญนะครับ ลักษณะเหรียญด้านหน้านะครับ จะเป็นองค์พระประธานนะครับ องค์พระประธานภายในวัดนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นเนื้อเงินครับ เดี๋ยวต่อรายการต่อไปนะครับ เดี๋ยวชมเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับนี่ครับ เนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับ เป็นลักษณะเหรียญนะครับ นี่ครับ ทองแดงผิวรุ้งครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ ราคาจองจากวัดก็อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับรายการนี้มีการจัดสร้างเพียงแค่นะครับ สามพัน เหรียญเท่านั้นนะครับ สามพัน เหรียญสำหรับเหรียญนี้เป็นหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นี่คือเนื้อทองแดงผิวรุ้งครับ ต่อไปเป็นเนื้อ เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดง นี่ครับ เนื้อทองแดงนะครับ การจัดสร้างก็ สามพัน เหรียญเช่นกันนะครับ สามพัน เหรียญ นี่นะครับ เนื้อทองแดงครับ สวยงามมากครับ การจัดสร้างเพียงแค่ สามพัน เหรียญนะครับ สำหรับเนื้อนี้นะครับ เป็นเนื้อ สำหรับเนื้อนี้นะครับ เป็นรายการ ที่ห้านะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ เนื้อทองแดงรมดำ นี่นะครับ เนื้อทองแดงรมดำครับ ลักษณะเหรียญแบบนี้ครับ การสร้างก็ สามพัน เหรียญนะครับ ราคาจอง ก่อนพิธีพุทธาภิเษกที่วัดก็อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดง ต่อไปเป็น เนื้อ ทองเหลืองชุบทองนะครับ เนื้อทองเหลืองชุบทองนะครับ นี่ลักษณะเหรียญ มีความวิจิตรสวยงามมากครับ วิจิตรสวยงามมาก ราคาจอง ก่อน ที่จะพุทธาภิเษกก็อยู่ที่เหรียญละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จำนวนการสร้างก็สร้างเพียงแค่ สามพัน เหรียญเท่านั้นครับ สามพัน เหรียญเท่านั้น เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ พระดีพิธีใหญ่ เกจิคณาจารย์นะครับ ร่วมพิธีพุทธาภิเษกอย่างเข้มขลังครับ และรายการสุดท้ายนะครับ นี่คือเนื้อ ผงว่านพุทธคุณนะครับ ผงว่านพุทธคุณนะครับ นี่ครับ ผงว่านพุทธคุณ สำหรับ พิธีพุทธาภิเษกนะครับ เดี๋ยวผมจะลง ให้รับชมนะครับ หลังจาก นี้นะครับ ภายในคลิปนี้นะครับ แต่ละเหรียญมีความวิจิตรสวยงามมากครับ พิธีพุทธาภิ คม อย่างเข้มขลังนะครับ จัดภายในพระมหาธาตุเจดีย์โฆสปัญโญศรีพนมนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
มันเบอร์เน็ตผมบ่จื้อ
บ่ครับเบอร์นี่นะผมจะได้ เป็นเบอร์ เดี๋ยวผม จานโทรหาผมก็ได้
มันมีคนละเบอร์เลยเบอร์เน็ตผมบ่ได้ใช้
บอกเขาจะโทรกันจะบ้านเขาจะคุยกัน
ผมบ่ได้ใช้เบอร์ที่โทร
โอ้
คนละเบอร์
เฮ็ดแนวใดบัดนี้
บ่มีบ่มีคืนแล้ว เบอร์เน็ตผม
จานเปิดรูปก็ได้ผมเปิดเปิดรูปก็ได้จานเปิดรูปเบิ่งครับ ผมสิถ่ายเอา บ่ยาก บ่เดี๋ยวผม ผมผมให้สร้างรูปให้ก็ได้ ผมใช้กันจะค้นหารูปนี่ ครับผม
อ๋อต้องแปลเลย
แน่จริงเล่นแถวนี้ก่อนนี้ แถวนี้แน่นอน
ที่ที่เพิ่นจะได้ที่ที่เพิ่นจะได้รูปมานี่เด้
มามาเดี๋ยว
ไอ้โยมมายืนด้านข้างโยมจะถวายให้หลวงปู่ให้ลูก
เดี๋ยวออกสักวัน
ขยับขยับออกก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมาถ่ายรูปข้างหน้า
หมดแล้วพ่ออธิษฐานจิตครับ
โทษนะ
อธิษฐานจิต
ขยับ อธิษฐานจิตครับ
อา เมตตา มีสมาธิ
ครับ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 
ครับ ตายะ โอกัน เมตตา มีสมาธิ
ครับ
ครับ ขออนุญาตนะคะ